สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ กลับมาอยู่กับเบสนะใน Sunday Morning Channel กันด้วยนะครับ ก็ วันนี้เราจะมา React เพลงใหม่จากค่าย High Cloud ครับ ชื่อเพลงมีชื่อว่ามานีมานะครับ จากวงที่เรียกได้ว่านอกกระแสเหมือนกันครับ Don't Try This at Home ครับ อย่าทำแบบนี้ที่บ้านนะ Featuring กับน้องมิลลีครับ พิเศษตรงนี้แหละ ซึ่งวงนี้ก็ทำเพลงมาสักพักแล้วครับ ภายใต้ ค่าย High Cloud นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณวิดีโอที่เอามาให้เรา React กันในวันนี้ด้วยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักวงนี้จากเพลงที่มีชื่อว่ายาย่าแล้วนะฮะ เพราะว่าเป็นกระแสเหมือนกัน เพราะน้องยาย่าไปรีวิว ไม่เชิงรีวิวหรอก เอาไปฟังแล้วก็ถูกใจก็โยกตามอะไรอย่างนี้นะ ก็น่าดีใจแทนวงด้วยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูเพลงนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรครับ Don't Try This at Home มานีมานะ เริ่มมาจากสเก็ตบอร์ดนะฮะ เดี๋ยวทำไมมาป๊อปพังซะงั้นล่ะ แนะนำตัวละครฮะ มานะมีนกเอี้ยง คนนี้มานีหรือเปล่า อุ้ยตาเยอะมากเลย มานีมีตา เยอะจริงๆ
ไม่อยากจะให้ขัดใจฉันไม่ได้อะไรจริงๆคนอื่นดีๆจะมากมายฉันแค่อยากให้เธอรู้
ชอบการตัดต่อมากเลยอ่ะ พยายามเอา element ต่างๆมาใช้ อุ้ย นึกถึงพี่โกติเลย เนี่ย นึกถึงนี่เลยอ่ะ Simple Plan คิดถึง Simple Plan เลยครับ
คนเดียวที่ดูน่าสนใจให้มาหน้าไปเต็มประตู ไม่อยากจะให้ขัดใจฉันไม่ได้อะไรจริงๆคนอื่นดีๆตั้งมากมายฉันแค่อยากให้เธอ รู้เธออย่าเป็นเพื่อนกับมานีเธอควร
โดดแบบ สบายๆอะไรเนี่ย
ไม่อยากให้เธอทักมานีฉันแค่อยากให้เธอ
แปลกใจเหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าหลายเพลงที่เขาทำมาตอนแรกมันเป็นแบบ เมทัลค่อนข้างหนักเหมือนกันเจอ pop punk เลยแปลกใจเหมือนกัน ใกล้ละน้องใกล้มาละ แฟนฉันปะเนี่ย โอ้โดเรมอน
ใช่เลยนะ
มาแล้วครับ
ขอบอกนายไว้ก่อนเลยนะว่า เราอาจจะไม่เฟี้ยวเท่ามานี แต่ในห้องเนี้ยไม่มีใครดีกว่ามานะแล้วล่ะ <laughs> มานีไม่มีลูกออกมานะมีไม้เป็นโลเรามีสีไม้60สีมานีมีแค่ yellow ถ้าเธอสักมานะมาสักทีเดี๋ยวเราให้ดูนี่โมบ้านเราก็มีสวนใหญ่เท่านี้ดูดิเด้อเด้อเด้อเรามีบาร์บี้เรามีเลโก้แม่เราใจดีมาริยาดานาตีนามีพระชอบชอบมามีปาร์ตี้ซื้อของแม่ก็ไม่ต้องไปชักหามานี่นี่จะมาชักมานะถ้าเธอแต่ชักมานี่งั้นเราจะไปฟ้องมามา
ไอ้ลูกเอาลูก <laughs> พี่หลุยแกล้งน้อง โอเค
เธออย่าเป็นเพื่อนกับมานีเธอควรเป็นเพื่อนกับมานะไม่อยากให้เธอทักมานีฉันแค่อยากให้เธอรู้เธออย่าเป็นเพื่อนกับมานี
โอ้ยตาเยอะมากเลยอ่ะ สงสารคนที่แบบกลัวตาอะไรเงี้ย
ฉันแค่อยากให้เธอทักมานะ
เฉียบ โอ้ยมีมเต็มเลยอ่ะ มีมเต็มเลยอ่ะ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่ามานีมานะฮะถ้าเธออยากรู้จักก็เป็นเพื่อนกันมานะ <laughs> Don't Try This at Home ครับ featuring กับมิลลีไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้เขา ดังขนาดไหนแล้วนะมิลลีฮะไม่ว่าทำอะไรก็ดูแบบเปรี้ยงปร้างไปหมดนะครับ หลายๆคนก็ ทราบอยู่แล้วล่ะว่าตอนนี้น้องเป็นกระแสมากๆทั้งในเกาหลีเองแล้วก็ระดับโลกฮะ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปนะครับแล้วก็รวมถึง Don't Try This at Home และแปลกใจเหมือนกันอย่างที่บอกไปว่าเพลงก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นยาย่าหรืออีกหลายๆเพลงที่ทำมาก่อนหน้านั้นเป็นเมทัลจ๋ามากๆก็เลยเฮ้ย